ที่นี่คือเขลางนครหรือว่าจังหวัดลำปางนั่นเองครับ และนี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีพระธาตุกลับหัวนะครับ อยู่ในวิหารแห่งนี้ซึ่งเป็นวิหารพระพุทธบาทนะครับ แป้งดีมากเลยแป้งนุ่มหนึบ อร่อยมากพี่ไส้แน่นมาก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจวี่และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ เจอกันทุกวันแบบนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เวลาบ่าย 3:30 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่ภาคเหนือครับ ภาคเหนือตอนนี้อากาศดีมากๆเลยในยามเช้านะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวเมืองรองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งรถม้าและก็ชามตราไก่นะครับ ที่นี่คือเขลางนครหรือว่าจังหวัดลำปางนั่นเองครับ ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เริ่มต้นที่แรกผมจะพาทุกคนไปที่สวนสาธารณะหนองกระทิงในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เขาจะมีตลาดวัฒนธรรม มีการขายของต่างๆ ชื่อว่ากาดนั่งก้อม สถานที่ที่2เนี่ยจะไปวัดคู่บ้านคู่เมืองนี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวง จะมีเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ และปิดท้ายครับ จะพาทุกคนไปที่ดอยผาขอบชื่อตรงตัวเลยชาวบ้านเขาบอกว่าเราเดินกันจนขอบ แต่เมื่อเราขอบเสร็จแล้ว เราจะได้เจอกับคุ้งน้ำที่กว้างใหญ่ หน้าผาสองฝั่งที่สวยงาม ไปล่องแพความเงียบสงบของธรรมชาติ และอากาศที่เย็นๆสบายแบบนี้ตลอดทั้งวันในจังหวัดลำปาง สถานที่ที่ห้ามพลาดเลย กับธีมของเราที่มีชื่อว่าลำปางต้องลองเสน่ห์เมืองรองไม่เป็นสองรองใครพูดแล้ว แหม่ท้องมันหิว เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นในตลาดนั่งก้อมกัน เพื่อหาอะไรกินในเช้านี้ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่สวนสาธารณะหนองกระทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันธรรมดาที่นี่ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายแต่ว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์จะเป็นกาดนั่งก้อมอยู่กับพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บอยเป็นผู้ประสานงานและคอยเล่าเรื่องราวของที่นี่ให้เราฟัง
โอกาสนี้เป็นพื้นที่ที่ของอบจ.จังหวัดลำปาง
ครับผม
เป็นคนให้โอกาสกับพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดตลาดที่นี่ตอนที่เป็นโควิด
อ๋อเหมือนว่าให้ประชาชนแบบมีพื้นที่ในการสร้างรายได้
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะในพื้นที่อับๆก็จะถูกปิดหมด พอซาปุ๊บทางอบจ.ก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนก็เลยสนับสนุนแล้วก็ให้พวกเราเข้ามาอยู่กันที่นี่
ยาวเลย
วันนี้เรามีขนมไทยที่ใส่สีคลั่ง มีอีกอย่างนะครับวันนี้ทุกวันอาทิตย์ของเราจะมีช้าง
ครับพี่ มีช้างด้วย
มา2เชือกจากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขี่ได้ครับขี่ได้ลองไหมวันนี้ลองไหม
อ๋อ ไม่ดีกว่าครับ
<laughs> แล้วก็ตอนประมาณสัก 10:30 เนี่ยจะมีการฟ้อนไทยลื้อ
การฟ้อนไทยลื้อเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคเหนือ
ครับผม ครับผม
แล้วเวลาเขามาแสดงเนี่ยครับทุกวันเสาร์อาทิตย์การแสดงจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไหมครับ
เปลี่ยนกันไปครับเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้ทุกคนในจังหวัดลำปางมามีโอกาสเด็กๆก็สามารถติดต่อมาเพื่อจะร้องเพลงได้ครับ
ใครอยากจะมาแสดงจะมาโชว์เปิดกว้างเลย
เวทีนี้เรียกว่าเวทีปล่อยของนะครับ
อ๋อ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ใครอยากมาทำอะไรทำได้เลย
ทางอบจ.จะช่วยดูแลจัดการพื้นที่ให้
ครับ แม้ว่าเราจะเปิดตลาดก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่คนก็ยังออกมาวิ่งออกกำลังกายได้
ครับ ก็สองส่วนหลักๆก็คือพื้นที่ที่สำหรับออกกำลังกายกับตลาด
สุดท้ายให้พี่บอยฝากหน่อยสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่าใครที่มีของอยากจะมาปล่อยของต้องมาติดต่อทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับติดต่อมาในเพจกาดนั่งก้อมเลยครับอยากจะมาทำอะไรก็ได้ มาคุยกันแล้วเรามาตกลงกันว่าเราต้องทำยังไงได้
โอ้ ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่บอยมากครับพี่
ครับผม ครับ ครับตามสบายเลยเนาะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว เราเข้าไปเดินเล่นในกาดนั่งก้อมไปหาของกินกัน
ครับ เดี๋ยวไปกินขนมด้วยนะ
ได้ครับ
ครับ
ไปกันเลยครับ ผมพาทุกคนนะครับเดินเข้ามาในกาดนั่งก้อมแล้วนะครับบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากๆมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเดินเล่นเที่ยวหาของกินโหร้านค้าเต็มไปหมดเลยครับอย่างที่บอกไปว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้ายาวไปจนถึงบ่าย 2ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนเวทีนะครับซึ่งจะมีกิจกรรมที่พี่บอยเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยว 10 โมงครึ่งจะมีการแสดงของชาวไทยลื้อมาฟ้อนรำให้ดูด้านหลังของเวทีถัดไปจะเป็นหนองขนาดใหญ่นะครับในอดีตเขาเล่ากันว่ามีกระทิงมากินน้ำอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อสวนสาธารณะหนองกระทิงพูดไปเนี่ยผมจะได้กลิ่นของอาหารและความหอมอยู่ตลอดเวลา ไปหาของกินกันเถอะครับไป โอ้ยหิวแสบท้องไปกันเลยครับ เฮ้ยโอ้โหนี่ครับขมุง ขนมครกขนมโอ้ของกินเยอะแยะของกินเยอะแยะ ข้าวควบข้าวควบเป็นยังไงครับเนี่ย
ข้าวเกรียบว่าวครับผม
ข้าวเกรียบว่าวแบบเกลียวจัดเลยเอามาลองเลยครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไข่เต่าครับผม
ไข่เต่าทำไมมีสีดำด้วยครับพี่
อ๋อมีหลายพันครับ
นี่ <laughs> นี่ไข่เต่าไข่เต่า ร้อนๆอร่อยอ่ะ นี่
นะครับ ลองดู
หัวแบบข้าง
นี่
ต้องได้ตะกล้องแล้ววะ
ต้องในสักช่อง
ดีละ
ทะลุจอไปเลย
อร่อยอ่ะ
นะแบบพอดีพอดีนะ ความหวานไม่ได้แบบโดดหวาน
ใช่
นะครับ
แล้วแป้งดีมากเลยแป้งนุ่มหนึบชอบม่วง โอ้โหน่ากินมาก อร่อยมากพี่ไส้แน่นมาก และนี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมไปเดินในกาดนั่งก้อมมาต้องบอกว่าเดินชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็คงไม่ทั่วเพราะว่าของกินของขายของฝากเยอะมากๆเลย แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็ยังมีอีกหลายส่วนเนาะก็เป็นส่วนของวัฒนธรรมที่เขาจะมีของไม่ว่าจะเป็นผ้ามัดย้อมของดีของจังหวัดลำปางที่จะมีของขายอยู่อีกโซนหนึ่งที่แยกจากของกินนะครับถ้าอยากรู้ว่าในแต่ละสัปดาห์มีงานหรือว่ามีโชว์อะไรที่น่าสนใจก็ไปดูในแฟนเพจ Facebook กาดนั่งก้อมได้นะครับก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าที่ถือว่าน่ารักมากทุกอย่างครบครันมากแล้วก็ฝากท้องในยามเช้าได้ดีมากๆหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปกราบเพื่อความเป็นสิริมงคลกับวัดคู่บ้านคู่เมืองของลำปางวัดพระธาตุลำปางหลวงตอนนี้เนี่ย กินรอเวลาก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันต่อครับ และนี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีพระธาตุกลับหัวนะครับอยู่ในวิหารแห่งนี้ซึ่งเป็นวิหารพระพุทธบาทนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ นั่งรถมาประมาณ 40 นาทีนะครับ จะมาถึงวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางที่นี่คืออำเภอเกาะคาและนี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 20 หรือว่าปี 2042 นั่นเองครับ เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากๆครับ อย่างประตูข้างหลังเขาเรียกว่าซุ้มประตูโขงนะครับ เป็นประติมากรรมศิลปะล้านนาและล้านช้างผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับ อยากให้สังเกตว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเขาจะตั้งอยู่บนบริเวณเนินเขา ยิ่งขึ้นไปชั้นสูงมากเท่าไหร่ครับ ความศักดิ์สิทธิ์หรือความสวยงามจะสูงขึ้นไป จนถึงชั้นสุดท้ายจะเป็นเจดีย์นะครับ ซึ่งข้างในก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นศิลปะล้านนาและล้านช้างแบบในอดีตที่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปางเลย เดินเข้ามาผ่านซุ้มประตูโขงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเจอกับวิหารหลังแรกที่นี่คือวิหารหลวงนะครับ ซึ่งสร้างจากไม้สัก จะมีจิตรกรรมฝาผนังแบบโบราณดั้งเดิมที่หาดูได้ยากที่วิหารหลวงแห่งนี้นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของกู่พระเจ้าล้านทอง ด้านในจะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ ซึ่งทำจากสำริดทั้งหมดนะครับ ถ้าใครอยากได้โชคได้ลาภตามชื่อพระเจ้าล้านทองก็ต้องมาขอพรนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวยเงินทองมาถึงนี่ทั้งทีมากราบขอพร เพื่อคุณผู้ชมทุกคนจะได้ร่ำรวยไปพร้อมกับเที่ยวไม่ซ้ำทางไปกันเลยครับ นี่คือเจดีย์พระธาตุลำปางหลวงด้านในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ หรือว่าอัฐิธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เขาว่ากันว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนก็คือจะมีพระเกศาส่วนของเส้นผม พระนราชนะครับ บริเวณหน้าผาก และพระศอบริเวณกระดูกคอนะครับ อยู่ด้านในเลยเก่าแก่มากๆ และถือว่าเป็นเจดีย์สไตล์ล้านนาผสมพุกามที่สมบูรณ์ที่สุดในอาณาจักรล้านนาเลยก็ว่าได้ครับ และเป็นเจดีย์ประจำนักษัตรฉลูหรือว่าวัว ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่นี่เนี่ยจะมีพระธาตุกลับหัวนะครับอยู่ในวิหารแห่งนี้ซึ่งเป็นวิหารพระพุทธบาทนะครับสร้างครอบทับไว้นะครับสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงก็ไม่สามารถขึ้นไปได้ผู้ชายเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถขึ้นไปดูเป็นเจดีย์นะครับหรือว่าพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยกลับหัว เขาใช้เทคนิคนะครับเดียวกันกับกล้องรูเข็มนะครับการหักเหของแสงทำให้เห็นพระธาตุกลับหัวจากด้านใน นี่ครับทุกคนการหักเหของแสงนะครับจากรูประตูด้านบนนะครับซึ่งมันส่องสะท้อนเข้ามาเลยเห็นเป็นเจดีย์ที่กลับหัวลงมาแบบนี้นะครับจากเดิมเนี่ยเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำพอเข้ามากลับหัวก็เป็นระฆังหงายเลยสวยงามมากแล้วก็กลายเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งจุดสวยมาก วิหารพระแก้วดอนเต้านะครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อพระแก้วมรกตนะครับของทางภาคเหนือเป็นปางสมาธิซึ่งเป็นศิลปะแบบเชียงแสนตอนปลายใบหูนะครับจะยาวลงมาลากถึงบริเวณตัวคางเลยแล้วตรงติ่งหูเนี่ยจะบานออกใบหน้าจะเป็นวงรีรูปไข่ตรงพระเกศานะครับจะเป็นต่อมซึ่งเป็นศิลปะเชียงแสนตอนปลายที่สวยงามมากๆเลยครับในช่วงวันปีใหม่ลอยกระทงสงกรานต์นะครับทางวัดจะได้นำออกมาให้ชาวบ้านนะครับหรือว่าพุทธศาสนิกชนส่งน้ำกัน ที่นี่เนี่ยมีตำนานเก่าแก่เล่ากันมาหลายคนสงสัยว่าจะแตกต่างกับวัดพระแก้วที่กรุงเทพหรือเปล่าในอดีตเดิมทีนะครับพระแก้วมรกตตอนนั้นที่ได้เดินทางมาครับด้วยช้าง ไล่ลงมาเรื่อยๆพอถึงทางแยกของลำปางและเชียงใหม่ช้างเกิดตกใจแล้ววิ่งเข้ามาที่ตัวเมืองลำปางถึง2ครั้งนะครับจึงได้มีการนำมาประดิษฐานนะครับพอเวลาผ่านไปครับเจ้าอาวาสรวมถึงนางสุชาดาซึ่งว่ากันว่านางสุชาดาเนี่ยเป็นเทวดาที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับมีความเลื่อมใสได้นำแตงโมเนี่ยมาถวายเจ้าอาวาสทุกวันนะครับเหมือนเป็นการใส่บาตรจะได้มีการบูชาและอยู่ที่ลำปางต่อไปนะครับ ก็มีพญานาคเนี่ยมาเสกนะครับให้ลูกแตงโมที่มีการนำมาถวายเจ้าอาวาสทุกวันเนี่ยให้ข้างในเป็นแก้วมรกตพอเจ้าอาวาสผ่าออกมากลายว่าเฮ้ยเป็นแก้วมรกตก็เลยอยากจะแกะสลักแต่ก็ไม่มีมนุษย์คนไหนฝีมือดีนะครับพระอินทร์ท่านก็เลยได้เสด็จลงมาจากสวรรค์มาแกะสลักแตงโมเนี่ยจนกลายเป็นพระแก้วมรกตนะครับจากนั้นมีคำครหาเกิดขึ้นว่านางสุชาดากับเจ้าอาวาสเนี่ยมีสัมพันธ์อะไรบางอย่างทำให้เจ้าเมืองเนี่ย เรียกตัวไปแล้วลากไปประหารนะครับนางสุชาดาก็เลยลั่นวาจาไว้ว่าหากตัวเองเนี่ย ไม่เคยมีอะไรบางอย่างที่หลายคนให้คำครหาว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าอาวาสขอให้ตัวเองเวลาถูกประหารไปแล้วเลือดจะกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ตกลงพื้นนะครับปรากฏว่าพอถึงเวลาประหารเสร็จปุ๊บ เลือดไม่ตกลงพื้นจริงๆครับ นอกจากนี้ในวิหารแห่งนี้นะครับ ยังจะมีวัตถุโบราณต่างๆ ที่ได้มีการเก็บรวบรวมไว้เป็นของเก่าแก่ของเมืองลำปางเลย ก็สามารถเดินดูความสวยงามได้ตามตู้ที่เขาเก็บไว้เลยครับ จากธรณีวิทยาการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก จึงทำให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยว อย่างดอยผาหอบที่ผมจะพาทุกคนไป ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ จากอำเภอเกาะคานะครับ ผมพาทุกคนนั่งรถมาประมาณสัก 1 ชั่วโมง เรามาที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ที่จังหวัดลำปางนะเมื่อก่อนมีภูเขาไฟนะครับ และถึงแม้ว่าภูเขาไฟจะดับสนิทไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องของธรณีวิทยาให้ได้ศึกษานะครับ ที่นี่เขาขุดค้นพบนะครับ เป็นแร่ถ่านหินลิกไนต์นะครับ แล้วก็เกิดโรงไฟฟ้าพลังถ่านหินลิกไนต์หรือว่าโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ทุกคนรู้จัก นอกจากนี้จากธรณีวิทยาการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก จึงทำให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยว อย่างดอยผาหอบที่ผมจะพาทุกคนไป ซึ่งดอยผาหอบเดิมทีชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่าผาทั้งสองฝั่งเนี่ยมันใกล้กันมากจนสามารถวางแผ่นไม้แล้วเดินข้ามไปมาได้ แต่เมื่อการเวลาผ่านไปเกิดน้ำกัดเซาะและการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับทำให้ผาทั้งสองข้างเนี่ยมันแยกออกจากกันจนกลายเป็นคุ้งน้ำที่เราสามารถเอาแพไปล่องได้ หรือจะพายเรือคายักก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาเรามาถึงที่นี่นะครับ บอกให้ทุกคนฟังแบบนี้ครับว่าเรามีทางเลือกทั้งหมด 2 ทางด้วยกัน ทางแรกก็คือเดินไปตามทางนี้ครับ ซึ่งเราก็จะเจอหินภูเขาไฟ ซึ่งมันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำระยะทาง 300 เมตร แต่ทางเดินค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ว่าถ้าไปเดินอีกทางหนึ่ง500 เมตร ไกลหน่อย ซึ่งถามว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางแล้วผมโจอี้เลือกทางไหนครับ ทางที่ใกล้สิครับ ตามมาเลยไป ผมแปลงโฉมเสร็จเรียบร้อย ใส่ชูชีพแบบนี้แล้วเราก็มาล่องแพนะครับ ที่นี่เขามีบริการล่องแพคนละ 50 บาท แต่ว่าต้องสาวเชือกด้วยตัวเองนะครับ แบบนี้เลย ก็จะดึงแบบนี้ ซึ่งมันก็จะไปตามคุ้งน้ำนะครับ ที่ลากยาวไปจนสุดลูกหูลูกตา นอกจากนี้นะครับ หลายคนก็อยากจะมาพายเรือคายักชิลๆแบบเป็นส่วนตัวก็ทำได้ ก็จะมีคนมาพายคายักนะครับ น้ำตรงนี้เนี่ยค่อนข้างลึก จะมีตั้งแต่ลึก 2 เมตร ยันไปจนถึงลึก 8 เมตร น้ำใสมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลมผ่านช่องเขาตรงนี้ คุ้งน้ำเนี่ย โหสงบมากๆ ในตอนเช้าเนี่ยแม้ว่าลำปางจะหนาวมากก็ตาม แต่ตอนบ่ายเนี่ยโอ้โห ร้อนแบบร้อนสุดๆนะครับทำให้หลายคนก็มาจะมาเล่นน้ำที่นี่นะครับ ถ้ามองไปรอบๆก็จะเห็นหินต่างๆที่มีอายุเก่าแก่เป็นพันล้านปีนะครับที่เขาได้มีการเขียนไว้ข้างๆที่เราสามารถเดินศึกษาธรณีวิทยาต่างๆได้หรือจะเดินเข้าไปดูหินงอกหินย้อยที่จะมีตามจุดต่างๆก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ เราล่องแพมาเรื่อยๆนะครับจะมาถึงถ้ำเสมอจันทร์ข้างหน้าปากถ้ำเนี่ยคนที่ให้บริการแพเขาบอกว่าถ้ามองดีๆเนี่ยจะรู้สึกว่าหินที่มันย้อยลงมาจากด้านบนมันจะมีลักษณะโค้งเหมือนกับหัวใจครึ่งหนึ่งสวยงามไปอีกแบบแล้วก็จะเห็นหินงอกหินย้อยต่างๆนะครับ สวยมากเลยธรรมชาติของที่นี่ครับ แม่ได้มานั่งเอาเท้าจุ่มน้ำน้ำเย็นๆแล้วก็น้ำไหลไปเรื่อยๆนะครับน้ำค่อนข้างใสเนาะ ข้างหลังของเราเนี่ยจะเห็นธรรมชาติที่สวยงามมานั่งทบทวนดีกว่าครับว่าธีมวันนี้ที่ผมพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดลำปางกับธีมที่มีชื่อว่าลำปางต้องลองเสน่ห์เมืองรองไม่เป็นสองรองใครแหมชื่อธีมของเราเข้ากับทุกสถานที่ที่พาไปเลย one day trip ทั้งวันนะครับที่พาไปทั้งหมด3สถานที่เริ่มต้นตอนเช้าเราตื่นกันแต่เช้าเลยไปเที่ยวกาดนั่งก้อมนะครับตลาดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมมีทั้งของกินของใช้ของฝากนะครับของขึ้นชื่อรวมถึงการแสดงในแต่ละช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่แตกต่างกันออกไปเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 6 โมงยาวไปจนถึงช่วงบ่าย 2นะครับผมชอบตลาดที่นี่มากจากนั้นผมก็พาทุกคนนะครับไปวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางที่นี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวงไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับองค์พระธาตุลำปางหลวงที่สวยงามมากๆมี ศิลปะต่างๆ ควบรวมเขาไว้ด้วยกันและผมก็พาทุกคนมาเที่ยวแบบธรรมชาติ ชื่อดอยผาหอบ นี่ก็คือธรรมชาติที่เราสามารถเดินไปแล้วก็มองธรรมชาติโดยรอบนะครับ ลมเย็นๆมาเจอกับความรู้สึกแบบนี้มันหายเหนื่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองมาที่นี่นะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกดินของที่นี่สวยมากๆเลยครับ ถ้าอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายในวันนี้เท่าไหร่ ขึ้นมาเลย นี่คือค่าใช้จ่ายในแต่ละสถานที่ของจังหวัดลำปาง ทั้ง 3 สถานที่ที่เราได้คัดเลือกมา แต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราขึ้นมาแล้ว นี่คือ QR code ครับ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วสแกนเลยครับ จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่ผมโจอี้และรายการของเราตั้งใจนำมาฝากทุกคน ตามคอนเซปต์ของเราเลยครับ เพราะเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทาง เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ผมขอนั่งทอดกายทอดใจเอาข้าวจุ่มน้ำแล้วก็มองวิวรอบๆ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.